จ้ะ ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อต้นเข่งนะคะ เพราะว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านที่คอมเมนต์มาบอกให้แอดมาขอจากเจ้าพ่อต้นเข่งนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาขอในวันนี้นะคะ ก็กำลังจุดธูปเซ่นไหว้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็กำลังลูบแป้งนะคะ หลังจากเซ่นไหว้ขอเสร็จก็มาลูบแป้งตรงต้นเข่งนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ส่องไปด้วยกันนะคะ ว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ
โอ้ยโอ้ยไทย
เห็นแล้วบอกพี่อิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเป็นตัวไหนคะพี่อิน
32นี่
อ๋อ
32
32 อุ้ย
พี่อินมองเห็น32
เลย
โอ
เออបងនឹងខា ចោ
้
เนาะ
ដូចគ្នាចោ
เออสาธุ
คนรูปยังมองไม่เห็นนะคะ แต่พี่อินมองเห็นแล้ว
เนาะจ้ะ
แต่ไปเริ่มเรียบนะបងក៏ได้กระถ่ายขึ้นចោเออขึ้นគ្នា
น่ะ
อ๋อ
โอ้ยจะบาดเช่นไงนี่
3กับ2เนาะพี่อินเห็นสองตัว
32เออนี่เคยนะนี่
อ๋อจ้ะ
โอ้ยตาใหญ่
เห็นไหมคะพี่อิน
บาดเช่นเลยเห็นชัดมากเลย
ในกล้องนี้เห็นไหมคะ
กล้องเจ็บไม่เคยนะ
เนาะไม่เห็นเลยนี่
เพราะคันองก็เคยเนาะให้แบมาข้างในให้ข้างองนะข้างองไม่ใช่หรอ
ฝั่งโน้นมืดบ่
ไม่มันไม่ตรง มันเอียง
อ๋อ
ตรงนี้เห็นไหม
คนโตเล็ก5คนโตเล็ก3อินคนโตเออคนโตเล็ก3
นี่สามจะบาดเช่นใช่ปะ
อ๋อ เห็นสองตัวก็32เนาะพี่อินเนาะ
32
จ้ะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่อง
เห็นสองตัวเองบอกพี่อิน
สองตัว
ไปกับพี่อินนะคะ
คนถากคนรูปนะคะ มองไม่เห็นตัวเลขนะคะ
อ๋อเนาะ
แต่คนที่ไม่ได้รูปคนที่ไม่ได้รูปคนไม่ได้ถากก็จะมองเห็นนะคะ ก็คือพี่อินนะคะ
จ้ะก็ลองเอาไปไหน
อ๋อชัดใช่ไหมคะพี่อิน
แต่คนบ้านนอกบัดตะอินไปเริ่มเลยก็ขึ้น
ยมนาคนเกิน
ถ่ายยาบานอง
ไปองค์ไทยค่ะ
อ่ะพี่อินชี้ชัดๆบอกท่านผู้ชมอีกรอบค่ะพี่อิน จุดไหนแล้วคะ
อาจารย์จริงค่ะ โทรศัพท์มันจะได้ไหม
เลขสาม
สาม
เลขสอง
อ๋อ จ้ะ
สามอย่างนี้นี่เลขสอง
โอ้ค่ะค่ะพี่อิน พี่อินมองเห็นเป็น3กับ2เนาะ
จ้า
ตัวเดียวกันที่ป่าช้าเลยเนาะพี่อินเนาะ ที่ป่าช้าก็
สองสาม
2 3และพี่อินเห็นข้างหน้าเป็นเลข6เนาะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ส่องไปกับพี่อินนะคะ
เฮ้ยจะบ้า
จากเจ้าพ่อต้นเข่งในวันนี้นะคะก็มองเห็นเป็น
โทรศัพท์มันแบบซูมราซูม
3 2 2 3 นะคะก็
แบบราซูม
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์
น่ะ
ซูมหรือเบอร์ละ
บอกด้วยนะคะเพราะว่า
มินน่ะ
นี่ดักตู
สายตาของคนเราก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ
บอกกันที่เจ๊เอง
แดงซูม
ก็
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
บ้าลัง
เห็นแต่ 2ตัวเองบอกพี่อิน3 ตัวไม่เห็น
เนี่ย สองตัว สามตัวไม่เห็นเห็นสองตัว
อ๋อ
มันโยม ลูกตา
ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับหลวงตากันว่าเมื่อวานมีผู้โชคดีมาจากไหนกันนะคะท่านผู้ชมคะ
มาจากอำเภอสังขะ
อ๋อมาจากอำเภอสังขะใช่ไหมคะ อ๋อ
ตอนอาตมาไม่สบายเขาโทรไปถามว่าหลวงตาไม่สบายบอก
จ้า
ไม่สบาย
ค่ะ
เป็นไรโอ้เป็นหนักนะโยมมือเขาโทรไปถามอาตมา
คือเขาโทรมาถามเองเนาะหลวงตาเนาะ
โทรมาถามที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะตอนหลวงตานอนโรงพยาบาลเนาะจ้า
เขาโทรมาถามว่าหลวงตานอนเตียงไหน
อ๋อ
นอนเตียง24
นอนเตียง24ค่ะ
แล้วก็หลวงตาเมื่อไรจะออกก็ไม่รู้เมื่อไรจะออกอ่ะไม่รู้หรอก
จ้า
แค่นั้นแหละอาตมาก็ เขาก็ซื้อไอ้นั่นน่ะเขาถูก600
เขาถูก600โอ้โหถูกเยอะจังเลยเนาะหลวงตาเนาะ
24 400
ถูก24 400
แล้วก็อาตมาบอกเขาไป467เขาตัด4 ออก
6 6 4 7เนาะแล้วก็เขาก็ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
6 ตัดหน้าตัดหลังเอาเขามาถูกนั้น200
ก็เลยถูก67 200 24ก็400
400เป็น600
ค่ะคนมาจากอำเภอสังขะเนาะ
อำเภอสังขะ
เขามาเมื่อวานใช่ไหมคะหลวงตา
มาเมื่อวานตอนเย็น
เมื่อวานตอนเย็นแต่ว่าแอดก็กลับบ้านก่อนเนาะหลวงตาเนาะ
กลับบ้านก่อนแล้วเขามาดูอีก
เป็นผู้โชคดีงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมก็มาร่วมทำบุญเนาะหลวงตา
เราทำบุญ
ค่ะก็โชคดีมากๆค่ะท่านผู้ชม
แล้วเขามาดูอีกเขาเห็นเลขตัวนี้แหละ
อ๋อเขามาขออีกได้ตัวไหนคะหลวงตา
เขา มาดูไอ้นี่
อ๋อ
นี่เขาได้ตัวนี้โยมนี่อาตมาก็เขาจดให้อาตมานี่
เขารู้จัก
นี่
อ๋อไหนเขาดูเลข
เขาจุดให้อาตมานี่เขาให้ได้ตัวนี้แหละด้วยแน่
อ๋อค่ะ
ไอ้อะไรที่พญานาคพญานาค
นี่นะคะท่านชมคะก็ เมื่อวานมีผู้โชคดีมาเดินทางมาจากอำเภอสังขะมาร่วมทำบุญกับหลวงตานะคะแล้วก็ มองเห็นตัวเลขด้วยนะคะท่านชมก็เลยจดไว้ให้หลวงตานะคะ ก็มี758กับ73นะคะท่านชมก็ผู้โชคดีมองเห็นเองนะคะ เนาะเขาถูกตั้ง600เนาะหลวงตาเนาะค่ะจ้ะ
600เขามองเห็นเองเลย
ก็758กับ73นะคะท่านชมก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับผู้โชคดีนะคะ ก็เห็นจาก ก้อนนี้เนาะหลวงตาเนาะ
ก้อนหินน่ะตอนที่ออก
นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะส่องให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่นะคะผู้โชคดีก็มองเห็นจาก ก้อนหิน นี้นะคะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมลองส่องไปกับแอดนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ แต่ว่าแอดก็ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม นี่ตรงนี้เป็นเลข8เห็นเลข8ตัวหนึ่งนะคะ8ตัวใหญ่ด้วยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าผู้โชคดีก็มองเห็นจากก้อนหินนี้นะคะ758ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็73นะคะ แต่แอดจะส่งให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องดูนะคะว่า ท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะก็ ให้ท่านผู้ชม ส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเลข7เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ แอดมองเห็นตรงนี้ เหมือนเลข4ตรงนี้เหมือนเลข9นะคะท่านผู้ชม หรือไม่ก็79หรือไม่ก็49นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะหรือว่าเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าสายตาของคนเราก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เลข4หรือว่าเลข49นะคะท่านผู้ชมคะ ดูไปดูมาคล้ายๆเลข59แต่ว่าไม่ต้องเชื่อแอดนะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองค่ะว่าเห็นเป็นตัวไหนนะคะ แต่ว่าผู้โชคดีก็มองเห็นเป็น 758 กับ 73 นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่ใช่และมีโชคนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีไปกับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ อุ้ยตรงนี้มัน